สวัสดีครับ สำหรับท่านที่รับชมช่องวิถีมานะ วันนี้ผมพามาดูต้นไม้ที่ชักนำให้เกิดเห็ด อีกชนิดหนึ่งนะครับ คือต้นรังนะครับ ต้นนี้น่าจะประมาณสัก 3-4 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ผม เก็บเมล็ดมาเพาะเองนะครับ แล้วก็เอามาปลูกไว้ ต้นรังค่อนข้างโตช้านะครับ สังเกตนะครับ ใบเขาก็จะมีการรบกวน ของแมลงอยู่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตัวอะไรแมงจีนูนหรืออะไรกลางคืนนะครับ ที่ปลูกก็หวังว่าจะมีเห็ดเกิดนะครับต่อไป เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูป่าเห็ดนะครับ จะป่าเต็งรัง ก็จะ ทำให้เกิดเห็ดเยอะนะครับ เห็ดเผาะ เห็ดไข่ ตอนนี้ก็มีปลวกนะครับ ปลวกมาทำรังอยู่แล้ว ไม่แน่นะครับ ต่อไปอาจจะเกิดเห็ดโคนก่อน วันนี้บรรยากาศดีๆนะครับ ฝนละลืมละลืมนะครับ ปล่อยๆ อันนี้ต้นรังนะครับ พามาชมกัน โตช้านะครับ แต่ก็โต เดี๋ยวพาไปดูอีก2ต้นนะครับ ผมมีแผนจะปลูกเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้เพาะกล้าไว้แล้ว แล้วมีป่าของผมอีกแปลงหนึ่งที่ผมปลูกไว้ครับ ต้นรัง ก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวจะพาไปชมกันอีก อันนี้ปลูกบนคะนานะครับ อันนี้เข้า2 ปีนะครับ สังเกตดูนะครับ พวกนี้เขาจะชอบแตกนะครับ แตกต้นขึ้นมานะครับ ถ้าเรา อาจจะต้องตัดแต่งให้เหลือต้นเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้นรังนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกับต้นแรกนะครับ น่าจะ 3-4 ปีครับ แต่ก็จะโตช้าหน่อย ใต้ต้นรังนะครับ ผมก็เอาเหมือนเดิมครับ สวนผม ผักหวานป่า นี่ครับ ปลูกไว้ นี่ครับ ผักหวานป่า อันนี้บรรยากาศภาพใต้ต้นเขานะครับ พวกตระกูลเห็ดนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวก เชื้อราไมโครไลซ่านะครับ แต่ก็จะมีหลายชนิดอยู่ หวังว่าสักวันเห็ดจะงอกนะครับ พืชตระกูลยางอีกต้นนะครับ ต้นรังนะครับ น่าปลูกนะครับผม ปลูกไว้มีโอกาสได้เห็ด ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยสำหรับช่องวิถีมานะ วันนี้พามาชมต้นรังนะครับ ไม้วงยาง อีกชนิดที่ชักนำให้เกิดเห็ดได้ โดยเฉพาะ เห็ดไข่นะครับผม ขอบคุณครับผม